ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และท่านเพื่อนสาธรรมิกะ เวลานี้เป็นเวลาเย็น ซึ่งบรรดาท่านทั้งหลายได้พากันทำวัดสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลานี้ต่อไปก็เหลือเวลาที่เราจะเจริญพระกรรมฐานเป็นประจำวันทุกคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลา ยี่สิบนาฬิกาตรง พวกเราก็ไปชุมกันเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งนี้ก็เพื่อปฏิบัติตามกระแสพระดำรัสขององค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พวกเราประกาศตนว่าเป็นพุทธสาวกของพระองค์ นี้การที่เราประกาศตนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่าสาวกบรรดาเพื่อนสาธรรมิกะ คำว่าเพื่อนสาธรรมิกในที่นี้หรือว่าเพื่อนสาธรรมิกะ ก็หมายความว่าเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสั่งสอนเหมือนกัน เราประพฤติร่วมกันก็ถือว่าเราเป็นเพื่อนกัน ถ้าจะถืออีกในหนึ่งก็เรียกว่าเราทุกคนเป็นสากยบุตรพุทธจิโนรสเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน นี่คำว่าสาวโกแปลว่าสาวก คำว่าสาวกแปลว่าผู้รับฟังและก็ปฏิบัติตาม วันนี้เรามาพูดกันถึงระเบียบ ที่เราจะต้องปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า เพราะการปฏิบัติตามพระพุทธเจ้านี้ก็จะต้องปฏิบัติกันตามทั้งระเบียบ และก็ธรรมะ ที่เรียกว่าวินัยพระธรรมวินัย ธรรมะคือคำแนะนำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้ปฏิบัติเอาความดีทางใจ ส่วนพระวินัยนั้นเป็นเป็นข้อห้ามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากันความชั่วไม่เข้าถึงกายวาจาและใจของเรา ทั้งสองรายการนี้คณะของเราจะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพราะที่ว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ขอท่านทั้งหลายทางพระก็ดีฆราวาสก็ดีเณรก็ดี จงช่วยรักกันรักษาศาสนาขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มั่นคงไว้ เวลานี้เราจะเห็นบุคคลส่วนใหญ่ ที่ประกาศว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา แต่ก็นำเอาโลกธรรมเข้ามายึดถือโลกธรรมเป็นสำคัญคือธรรมประจำโลก รวมความว่าปรารภโลกเป็นสำคัญอย่างนี้ไม่ตรงกับความประสงค์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ฉะนั้นพวกเราเหล่าพุทธบริษัท ที่ยังมีความจงรักภักดีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่าไปถือตามนั้น เรามาถือเอาธรรมวินัยเป็นสำคัญดีกว่า บทบัญญัติใดๆที่บุคคลที่ยังมีกิเลส มาสร้างขึ้นคัดค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์อันนั้นเราวางไว้เสีย แต่บทบัญญัติใดๆที่เป็นไปตามพระธรรมวินัยแล้วเขาปฏิบัติกันอย่างจริงจัง อันนั้นเราขอยอมรับนับถือ แต่หากว่าบัญญัติกันขึ้นมาแล้วไม่ปฏิบัติตามเราก็ควรจะหันหลังให้ อย่าเห็นแก่บุคคล จงเห็นแก่พระธรรมวินัยเป็นสำคัญ เพราะเราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็ดีและบรรดาท่านอุบาสกอุบาสิกา ที่หันหน้าเข้ามาเคารพพระพุทธศาสนาก็ดีจงยึดคำแนะนำขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสำคัญ และก็ปฏิบัติตามท่าน พระคุณของพระพุทธเจ้าที่เราควรจะปฏิบัติตาม ที่บัณฑิตสมัยโบราณท่านประพันธ์เข้าไว้ ว่า